สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมคำรณบริสุทธิ์ในฐานะของประธานกรรมการบริหารบริษัทรักไทย แปดสิบ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บริษัทรักไทย แปดสิบ ครับ และวันนี้คุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะเคยได้รับรู้เรื่องราวต่างๆของบริษัทของเรานะครับ ซึ่งได้มีโอกาสนำเสนอออกไปสู่พี่น้องประชาชนนะครับมานานกว่า ห้า ปีที่ผ่านมา แต่เรื่องราวต่อจากนี้ไปครับก็เป็นเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากสำหรับท่านผู้ชมที่ กำลังจะตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจกับบริษัทรักไทย แปดสิบ สิ่งที่ว่านี้ก็คือ แผนการตลาดหรือ ระบบการจ่ายผลตอบแทน นะครับแผนการตลาดของบริษัทรักไทย แปดสิบ ปัจจุบันผ่านสคบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งที่ นำเสนอแผนการตลาดสู่สคบแล้วผ่านได้รวดเร็ว อีกทั้งยังได้รับคำชมเชยจากทีมสคบว่าเป็นแผนการตลาดที่ทำง่ายได้จริง นะครับสิ่งนี้ คงจะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่จะต้องเป็น สิ่งที่ท่านจะ ตัดสินใจในการร่วมธุรกิจกับหลายๆบริษัท ว่าแผนการตลาดของเขามีความมั่นคงมากน้อยขนาดไหน นะครับและเรื่องราวต่างๆนั้นคงไม่สำคัญนะครับเท่าไหร่กับบริษัทรักไทย แปดสิบ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแผนการตลาดของเราสามารถที่จะทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยได้อย่างไรมีความเป็นไปเป็นมาสามารถทำได้จริงอย่างที่เราวางระบบลงไปหรือไม่ พร้อมหรือยังครับถ้าเกิดคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปพบกับเรื่องราวต่างๆและการเริ่มต้นในการร่วมธุรกิจกับบริษัทรักไทย แปดสิบ กันครับ การร่วมธุรกิจกับบริษัทรักไทย แปดสิบ จำกัดนั้นไม่ยากครับเพียงท่านสมัครเป็นสมาชิกกับเราด้วยเงินเพียงสองร้อยบาทท่านก็จะได้รับสิทธิ์การเป็นสมาชิกของบริษัทรักไทย แปดสิบ จำกัดของเราไปตลอดชีวิตครับและรับชุดคู่มือการดำเนินธุรกิจพร้อมอุปกรณ์ส่งเสริมการขายอีกหนึ่งชุดเท่านั้นยังไม่พอครับท่านยังจะได้รับผลประโยชน์การจ่ายค่าตอบแทนอีกเจ็ดข้อครับและผลประโยชน์เจ็ดข้อมีอะไรบ้างเรามาดูกันครับข้อที่หนึ่งกำไรจากการขายปลีก สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไรก็คือกำไรจากการขายสินค้ายกตัวอย่างเช่นท่านขายเครื่องดื่มภูคาวผสมมะขามป้อมตราใจชัยหนึ่งขวดราคาสองร้อยห้าสิบบาทราคาสมาชิกอยู่ที่สองร้อยสิบบาทท่านก็จะได้กำไรสี่สิบบาททันทีครับหรือท่านขายชุดเหรียญพลังงาน เอ็น ไอ หรือเหรียญช้างหนึ่งชุดราคา สี่พันเก้าร้อย บาท ราคาสมาชิกอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทท่านก็จะได้รับกำไรทันที หนึ่งพัน บาทนะครับนี่ก็คือกำไรจากการขายปลีกยังไม่หมดเท่านี้ครับเพราะว่าสินค้าของเรามีคะแนนเพื่อนำไปสะสมคิดผลประโยชน์ในข้อต่อไปครับข้อที่สองโบนัสกลุ่มสายงาน สิบห้าถึงสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คืออะไรก็คือการสะสมคะแนนที่ทำได้มาคิดผลประโยชน์ให้ทุกเดือนโดยจ่ายให้ทุกวันที่สิบห้าของเดือนครับแล้วจ่ายอย่างไรนะครับก็คือเมื่อใดก็ตามที่ท่านสะสมคะแนนครบ สามพัน พี วี ขึ้นไปยังไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน พี วี จะได้รับตำแหน่ง วี ไอ พี มีผลประโยชน์คืนให้ สิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สะสมครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน พี วี ขึ้นไปยังไม่ถึง สามหมื่น พี วี จะได้รับตำแหน่ง Silver มีผลประโยชน์คืนให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สะสมครบ สามหมื่น พี วี ขึ้นไปยังไม่ถึง หกหมื่น พี วี จะได้รับตำแหน่ง Gold มีผลประโยชน์คืนให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ และสะสมครบ หกหมื่น พี วี ขึ้นไปจะได้รับตำแหน่ง Platinum มีผลประโยชน์คืนให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อท่านขึ้นตำแหน่ง Platinum แล้ว สามารถช่วยให้สายงานขึ้นตำแหน่ง Platinum ได้สองสายงาน ท่านก็จะได้รับตำแหน่ง Pearl มีผลประโยชน์คืนให้ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่วยให้สายงานขึ้นตำแหน่ง Platinum ได้สี่สายงาน ท่านก็จะได้รับตำแหน่ง Emerald มีผลประโยชน์คืนให้ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดท่านสามารถช่วยให้สายงานขึ้นตำแหน่ง Emerald ได้สองสายงาน ขึ้นตำแหน่ง Platinum ได้สี่สายงาน ท่านก็จะได้รับตำแหน่ง Diamond นะครับ มีผลประโยชน์คืนให้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ หากท่านสามารถช่วยให้สายงานของท่านขึ้นตำแหน่ง Diamond ได้สี่สายงาน ขึ้นตำแหน่ง Platinum ได้สี่สายงาน จะได้รับตำแหน่ง Crown นะครับ มีผลประโยชน์คืนให้อีก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือผลประโยชน์ในข้อที่สองนะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับ โบนัสพัฒนาองค์กรเร็ว แปดถึงยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ คืออะไร คือเมื่อใดก็ตามที่ท่านสร้างสายงานนะครับเป็นแพลตินัมและมีคุณสมบัติครบก็จะได้รับผลประโยชน์คืนในชั้นติดตัวนะครับอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชั้นที่สอง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สาม หกเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ข้อที่สี่ กองทุนเพื่อการสัมมนา สองเปอร์เซ็นต์ ข้อที่ห้า กองทุนผู้ประสบความสำเร็จ สองเปอร์เซ็นต์ ข้อที่หก กองทุนสวัสดิการผู้นำ สองเปอร์เซ็นต์ และข้อที่เจ็ดครับ กองทุนผู้นำระดับคลาวด์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือผลประโยชน์ทั้งเจ็ดข้อที่คุณจะได้รับ บางท่านเห็นว่ามีผลประโยชน์ตั้งเยอะแยะมากมายคงจะต้องทำงานหนักแน่นอน แต่จริงๆแล้วนะครับ มีหน้าที่เราทำไม่มากครับ เพียงสี่ข้อเท่านั้นครับ